กระแสละครครอบครัวมาแรง หนุ่มมาริโอเลยขอจับมือน้อง Taew Nattaporn เข้าฉากวิวาห์ในเพลิงทรนง ถึงแม้ว่าเจ้าบ่าวมาริโอจะเดี้ยงมาเข้าฉากก็ตามค่ะ
นางเอกหน้าหวาน Taew Nattaporn ก็เป็นอีกคนที่ต้องมนชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ได้ใส่เมื่อไหร่ก็ยิ้มหวานไปทั้งวัน ฉากนี้ในละครเพลิงทรนงของค่ายเมกะกรุ๊ปก็จัดได้อย่างที่สาวแต้วฝันเอาไว้ซะด้วย รอบงานเต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวผุดผ่อง และมีไฮไลท์เจ้าบ่าวเจ้าสาว เดินควงแขนปรากฏตัวในค่ำคืนสำคัญ สวยหล่อสะกดทุกสายตาทุกอย่างเกือบจะ perfect เป็นวิวาหวานตัวอย่าง ถ้าพระเอก Mario Maurer ไม่หอบอาการคอเดี้ยงมาเป็นเจ้าบ่าวคอแข็งเข้าฉากนี้บ่าวสาวจะหันมามองตาซึ้งให้กันสักทียังมีปัญหาเลยล่ะค่ะ
อ๋อพอดีผมมีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับแล้วก็หันคอได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็วันนี้จะเป็นคนค่อนข้างหยิ่งครับเพราะว่าใครเรียกผมก็จะไม่ค่อยหันเพราะว่าคอมันเคล็ดครับ
ค่ะ ใช่ ก้มก้มหัวให้ใครไม่ได้
ใช่คอมันเคล็ด
อืม
อืม
เวลาหันมามองพี่หนุ่มบอกให้หันมามองเจ้าสาวหน่อยแบบมาดูว่าสวยไหมก็โอ้เขาก็จะหันเนี้ยค่ะ
ครับหันไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
หันเนี้ยตลอดเวลา
เดินก็ ปกติดีครับแต้วปกติแต่โอ้ไม่ปกติครับก็จะไปเอาไอ้พวก พรมเพิ่มเขาไปด้วยครับรองเท้ายาวครับตื่นเต้นจริงครับนี่ขนาดในละครนะถ้าของจริงนี่ผมว่า คง ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะครับโอ้ยวันนี้แต้วสวยมากครับ
พูดดีๆนะพูดดีๆ
พูดดีๆอ่ะ
อ่ะอ่ะ
วันนี้แต้วสวยมากแล้วก็คือแบบเห็นแล้ว หุบปากไม่ได้เลยอะ
ทำไมหรอ
ปากค้างอ่ะ